In the dark of night, the stars light up the sky. We see them flying free. That's just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I would walk a thousand miles to see you rise. You are not alone, we are family. Hold me, let's escape this reality. You are my symphony. By your side, we are unity.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม NIK Rider นะครับ หลังจากที่ห่างหายการทำคลิปไปนานนะครับ ผมก็วันนี้ได้มากลับมาทำคลิปรีวิวรถให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ มาดูกันนะครับรถใหม่ของทางค่าย Honda นะครับ นะครับ Giorno นะครับนี่นะครับรถที่เป็นกระแสนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมใน ปัจจุบันนี้นะครับ และก็เป็นรถที่มีรูปทรงค่อนข้างที่จะ หล่อนะครับ ล้ำสมัยนะครับ นี่นะครับ ให้ดูรอบคันนะครับเพื่อนๆรถค่อนข้างที่จะโดดเด่นสวยงามนะครับ เรามาไล่ดูรายละเอียดของตัวรถว่าเขาให้อะไรกันบ้างนะครับ มาดูกันเลยนะครับ มาดูด้านบนนะครับ ด้านบนรถก็จะมีจอนะครับแบบ ดิจิตอลนะครับ ตัวนี้เป็นจอแบบดิจิตอลนะครับ สามารถปรับเซตค่าเซตอะไรได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับนะประกับซ้ายขวานะครับ ฝั่งซ้ายก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าตัวปรับไฟต่ำสูงแต่ไฟเลี้ยวนะครับ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นนี่นะครับ เป็นระบบเขาเรียกว่า อ่าเวลาจอดติดไฟแดงแล้วมันดับเองนะครับนี่นะครับ แล้วก็ปุ่มสตาร์ทคันเร่งยังคงเป็นคันเร่งสายนะครับ เป็นแบบสองสายนะ ตัวนี้จะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่มันจะมีสองตัวตัวไม่มี เอ บี เอส แล้วก็ตัวมี เอ บี เอส ครับ ตัวนี้ ก็ได้เป็นตัวที่เป็นตัวท็อปแล้วกันนะครับ เป็นระบบ เอ บี เอส นะครับเนี่ย ระบบ เอ บี เอส มาพร้อมกับปั๊มเบรกนิชชินสองลูกสูบนะครับ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นสวยงามนะครับ วงล้อเป็นล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ทางลูกค้านะครับ ออกรถศูนย์โลนะครับ มาใส่ล้อแม็กเลยนะครับ ที่ร้าน เอฟ ที Speed Shop นะครับ แล้วก็ชุดไฟหน้านะฮะ เพื่อนๆสังเกตมองเผินๆผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับเวสป้านะ เวสป้านะส่วนตัวนะครับ อันนี้คือ บางคนอาจจะเป็นอ่าแบบว่ายังไงอะดูไม่เหมือนแต่ผมว่ามันเหมือนคล้ายๆนั่นแหละ ไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ ข้างในจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นวงกลมแล้วก็จะมีครอบด้วยโคมไฟที่จะเป็นประมาณแปดเหลี่ยมหรือเปล่านะเนี่ยดูนะครับเพื่อนๆโลโก้ Honda โดดเด่นเป็นรถ Honda ที่รู้สึกว่ามันมีความพรีเมียมเพื่อนๆสังเกตดูเสียดสีนะครับสังเกตดู เห็นไหม สีมันเหมือนกับเป็น เป็นสีเทานะ แต่เป็นเทาออกเหลือบๆนะครับ เพื่อนๆจะเป็นคล้ายๆกับเวลาเจอแสงอาจจะเป็นสองสีนะครับ ก็ได้จัดเขาเรียกว่าตุ้มห่วงเป็นของคามาอินะครับ แล้วก็ ปลอกแฮนด์นะครับนี่นะครับ อันนี้คือของแต่งนะ แล้วก็จะเป็น นี่นะครับอ่าตัวสตาร์ทจะเป็นสตาร์ทแบบอ่าเขาเรียกว่าคล้ายๆกับที่เปิดเตาแก๊สนะครับ เพื่อนๆนะเห็นไหมตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวเปิดใต้เบาะนะครับ แล้วก็จะมีที่เติมน้ำมัน ที่เติมน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าตะขอไว้ห้อยของสำหรับสายแบบว่าแม่บ้านไปช็อปตามตลาดนะครับ อ่าคันนี้นี่รุ่นนี้นี่ที่ผมเห็นคลิปของพี่จอร์ไรเดอร์นะครับ ก็ทำความเร็วค่อนข้างที่จะ จี๊ดจ๊าดสะใจวัยรุ่นเหมือนกันนะครับ นะครับคันนี้ถือว่าทำความเร็วได้สุดยอดนะครับ แค่ลงเขาเรียกว่าชุดข้างนี่ก็วิ่งกันแบบกระฉูดแล้วนะครับ ก็จะมีช่องเก็บของนะครับ เบาะขนาดใหญ่นะครับ ให้ดูเบาะนะครับ มีความพรีเมียมมากเลยเพื่อนๆ ดูการเก็บงานของเขานะครับ ดู ค่อนข้างที่จะ สวยงามนะครับเพื่อนๆ ให้สกรีนโลโก้คำว่า Honda อยู่ข้างหลังด้วยนะครับปึ๊บ มีการตกขนาดใหญ่นะครับ คนซ้อนนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ เวลาซ้อนนี่ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะลื่นตกหรือว่ามีที่จับไหมนะครับ ไฟท้ายก็ยังเป็นแบบ แอล อี ดี ค่อนข้างจะโดดเด่นดูนะครับเพื่อนมันค่อนข้างที่จะพรีเมียมนะ ผมสังเกตดูอะพรีเมียมนะครับ แต่เอาตรงๆอะติดใจอยู่อย่างเดียวนะครับ รถคันนี้ยังไม่ใช่ระบบ แอล อี ดี รอบคันนะครับ ยังเป็นไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ หน้าหลังเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับของ Giorno นะครับ จะเป็น จี เอส พี Plus นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบลูกใหม่นะครับ แล้วก็ทางลูกค้านะครับ ได้จับโช้คหลังไปหนึ่งต้นนะครับ ที่ตาโก้นะครับ เห็นไหมนะครับแต่ตัวนี้สามารถปรับได้หลายจุดนะเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องแบบว่าไปปาดไปแปลงอะไรนะครับ เห็นไหมครับ ข้างหลัง เครื่องยนต์ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์เขาเรียกว่าเซ็นเซอร์ตัดสตาร์ทนั่นแหละนะครับเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเซ็นเซอร์มันอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราเอาขาตั้งลงรถมันก็จะตัดสตาร์ทเองนะครับ นี่นะ มาดู รถค่อนข้างที่จะสวยงามนะ ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ก่อนดูฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก็จะมีหม้อน้ำนะครับ แล้วก็จะเป็นท่อไอเสียรูปทรงค่อนข้างที่จะ ผมว่าดูท่อไอเสียเรียบๆง่ายๆดูสวยนะครับ แล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าสวิงอาร์มน่าจะเป็นคู่นะ เห็นไหมมีขาคู่เพื่อนๆเป็นตัวสวิงอาร์มตัวนี้ออกมาด้วยนะครับ มีคล้ายๆกับ รุ่นพี่ใหญ่นะครับ แล้วก็จะเป็นอ่า อ่าเขาเรียกว่าเท้าหลังลูกอยู่ตรงนี้นะครับ ผมผมยอมรับเลยว่างานเขาค่อนข้างที่จะดีนะเพื่อนๆแบบว่ามันดูแบบน่าไปเลยนะครับ เวลาเราเก็บหรือว่าเราขับคนเดียวนะครับ นี่นะฮะ ยอมรับเลยนะครับ การเก็บงานอะไรก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานตามสไตล์ของ Honda นะครับ นี่นะฮะค่อนข้างที่จะสวยนะ ผมขอเดินรอบคันให้ดูนะ เดินรอบคันนะครับ นี่นะ อ่ะ โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมนิกไรเดอร์นะครับขาดตกอะไรก็เพื่อนๆคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ